ชีวิตควายซันดาฟาร์มนี่น่าสงสารจริงๆครับ ต้องมาแทะเล็มหญ้าแห้งหญ้าเหี่ยว ไม่มีหญ้าสดกินกับเขาพี่น้อง <laughs> นี่ครับวันนี้ วันที่หกแล้ว อยู่ในนี้ครับ หกวันแล้ว ไม่มีหญ้ากินนะครับพี่น้องครับกินแต่ฝุ่นข้าวโพด ฝุ่นข้าวฝุ่นข้าวโพดที่ให้ออกมาเล็มนี่ก็ให้มาเดินออกกำลัง แล้วก็มาเอาเยื่อใยจากหญ้าพวกนี้ครับเอามาเป็นเอาไว้ใยเอื้องเพราะว่าฟางก็ไม่ได้ให้กินเนาะฟางก็ไม่ได้ให้กินให้กินแต่ฝุ่นข้าวโพดกับเนี่ยครับหญ้าพอที่จะมีเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะพอถึงสิ้นเดือนหญ้าแปลงนี้จะอยู่สภาพแบบไหนผมไม่เล่าให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่เล่าให้ฟังก่อนนะดูนะตอนนี้ก็ยังพอจะมีครับต้นกงต้นกล้วยก็พอมีฟันมีถูบ้าง แต่ก็เหลือน้อยเต็มทนนะครับเนี่ยหญ้า อันนี้หญ้าอะไรนะหญ้า หนามช้างร้องหนามช้างร้องก็ไม่แตะไม่ต้องนะครับ นี่ดูพี่สายหมอกพี่สายหมอกก็วนหาหญ้ากินนะครับวนหาหญ้ากินไม่มีหญ้ากินก็หงุดหงิด ชนต้นกงต้นกล้วยไปเรื่อย <laughs> นี่พี่สายหมอกพี่สายหมอกครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ